ทำนายดวงชาวราศีกันย์กับชาวลัคนากันย์ ประจำเดือน พฤษภาคม 2568 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตั้งแต่ 16 กันยายนจนถึง 15 ตุลาคม ของทุกปี ตัดเวลาตั้งแต่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคม ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีประจำเดือนเมษายน 2568 กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป หรือไปที่หน้าช่องออนมณีจันทร์ แล้วก็ไปที่ playlist คลิปนี้เป็นดวงทั่วไปค่ะ อิติอรหังทิพพจักขุวิโสทายิ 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 ในบางครั้งคุณก็ เรียนรู้ที่จะอยู่คนเดียว เรียนรู้ที่จะเป็นโสด เพราะคุณไม่ภูมิใจใน สิ่งที่ตัวเองเป็น คุณเลือกที่จะอยู่เป็นโสด เพราะคุณไม่ภูมิใจ กับความรักที่ ได้ มา เหมือนคุณหัวใจของคุณเนี่ยมันถูกเผาผลาญไปด้วยไฟของกิเลสตัณหาราคะ ตัณหากิเลส ไสยศาสตร์มนต์ดำ จิตใจของคุณเนี่ยมันพลุ่งพล่าน มันร้อนรุ่มไปในเพลิงของตัณหากิเลสราคะ แล้วก็คุณมีปัญหาทางด้านสุขภาพ เอาเป็นว่านะ เอ๋มองว่าชาวราศีกันกับชาวลัคนากันเนี่ย ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย เหมือนคุณน่ะ จะมีสภาพไม่มีความสุขอะใบเนี้ยไม่มีความสุข ต้นเหตุก็มาจากเรื่องตัณหาราคะ กิเลสกามความโลภอะไรต่างๆ คุณน่ะ คิดมากเรื่องความรัก ในถามเรื่องการเงินก็หาเงินได้สองทางนะ แล้วก็คุณจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว จะมีเพื่อนเก่าอ่ะที่เขากำลังเดือดร้อนเนี่ยติดต่อมาหาคุณ ท่านจะได้นัดเจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ทุกข์ใจในเรื่องความรักอ่ะ แล้วก็ทุกข์มากด้วย แต่ถ้าถามถึงเรื่องงานเรื่องอะไรแบบเนี้ย มันก็ยังมีชื่อเสียงอ่ะ คุณจะมีชื่อเสียงในสายงานดัง สุขภาพที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็แข็งแรงขึ้น บางครั้งเนี่ยคุณไม่มีความสุขเพราะคุณทอดทิ้ง คุณทอดทิ้งคนรัก คุณทะเลาะแล้วก็น้อยใจแล้วก็ทิ้งเขามาแบบไม่มีเหตุผล คุณไม่มีความสุขในการดำเนินชีวิต คุณก็เลยเลือกที่จะทอดทิ้งคนรักของคุณ หากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ย ท่านจะมียาสมุนไพรดีๆ เป็นยาสมุนไพรที่ดีมาก เมื่อท่านกินเข้าไปแล้วเนี่ยนะ ท่านก็จะอาการเนี่ยมันดีขึ้น ช่วงเดือนพฤษภาเป็นช่วงที่ว่าคุณน่ะไม่มีความสุข ต้นเหตุมาจากเรื่องตัณหาราคะ แล้วคุณเนี่ยอยากจะเอาชนะ เพศตรงข้ามที่คุณน่ะไปรัก ไปชอบ เหมือนเขาไม่คุยด้วยนะ คุณถูกผู้หญิงอ่ะบล็อกเฟซบล็อกไลน์บล็อกมือถือ ผู้หญิงที่คุณไปชอบเนี่ยเขาไม่คุยด้วย แล้วคุณก็ต้องการที่จะเอาชนะ ความทุกข์ของคุณอ่ะมันมาจากเรื่องตัณหาราคะ เซ็กอะไรต่างๆ ถ้าถามถึงเรื่อง การพนันหวย ถ้าถามถึงเรื่องหวยเรื่องการพนันนะ ก็ถือว่าเล่นได้ สามารถเล่นได้ค่ะ การพนันหวยสล็อต ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย เป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีปัญหารักสามเศร้า ทุกข์ใจในเรื่องความรัก พอจะมีความรักก็เกิดทุกข์ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ คู่ครองนอกใจ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยคิดมากในเรื่องความรัก บางครั้งคุณก็เลือกที่จะเลิกกับแฟน ทั้งๆที่ยังรัก เป็นช่วงที่คุณมีอุปสรรคในการทำงาน เป็นช่วงที่คุณเนี่ย ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด ไม่มีความสุข การเงินเนี่ยไม่ถึงกับแย่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าดี การเงินไม่ถือว่าแย่ แต่ไม่ดี เงินเก็บไม่มี มีแต่หนี้สิน เป็นช่วงที่ความรักอกหักผิดหวังในความรัก จะทำอะไรก็มีอุปสรรค คิดจนเครียด การเงินไม่มั่นคง ทรัพย์สินข้าวของเนี่ยมักเสียหาย อาจจะต้องเสียเงินซื้อตู้เย็นใหม่ เสียเงินซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ สุขภาพทรุดโทรม เป็นช่วงที่คุณเนี่ยคิดมาก หากคุณเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ยจะมีคนเอายาดีๆมาให้ ถ้าถามถึงเรื่องการงานเนี่ยก่อนหน้านี้แย่ แต่ว่าช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย การงานกับสุขภาพดีขึ้นค่ะ ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงานสุขภาพก็ดีขึ้น แต่ปัญหาที่หนักใจหนักอกหนักอะไรของท่านเนี่ยจะเป็นปัญหาเรื่องความรักเรื่องเซ็กเรื่องไม่เข้าใจกันเรื่องความอยากเอาชนะ ท่านจะได้เจอกับเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ มีเกณฑ์จะได้นัดเจอ บางครั้งเนี่ยคุณอยากจะเอาชนะเพศตรงข้ามอ่ะ จนคุณลืมมองไปว่าเวลาเปลี่ยนใจคนมันก็เปลี่ยน ในอดีตเนี่ยคุณอาจจะเป็นที่หนึ่งอ่ะ เป็น number one อ่ะ แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว เวลาเปลี่ยนใจคนมันก็เปลี่ยน อดีตเขาอาจจะชอบคุณมากรักคุณมาก แต่ตอนนี้ไปถามเขาเนี่ยอาจจะแบบ เขาอาจจะส่ายหน้าเลยก็ได้ว่าคุณหลงตัวเองมากจนเกินไป เพศตรงข้ามเนี่ยเขาเลิกสนใจคุณนานแล้ว ตอนนั้นน่ะเขาชอบคุณแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ เวลาเปลี่ยนใจคนมันก็เปลี่ยนอ่ะ ในอดีตเขาอาจจะเคยรักเคยชอบคุณอ่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี้ย มันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ สิ่งใดที่มันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ สิ่งใดที่มันใช่ก็คือมันใช่ สิ่งใดที่มันใช่ก็คือใช่ สิ่งใดที่มันไม่ใช่ก็คือมันไม่ใช่ คุณต้องยอมรับความจริงการเปลี่ยนแปลงบนโลกใบนี้เป็นสรณะ ถ้าเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จ ช่วงเดือนพฤษภาเนี่ยคุณอาจจะไปหาพวกหมอดู ร่างทรง บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์อยากจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นนะ บางคนน่ะ อันนี้คือการเรียนต่อนะ เรียนมหาลัย เรียนป.โทต่อ คุณจะสามารถเอาชนะศัตรูหมู่มารของคุณได้ด้วยบารมีแม่อุมา คุณมีความเข้มแข็งกล้าหาญ ถ้าหากคุณทำงานเป็นตำรวจ เป็นทหารเนี่ย ท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี คุณจะสามารถใช้สติปัญญาและความกล้าหาญของคุณในการแก้ปัญหาได้ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ